สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ครัวสนามจะมาชวนทำจาจังมยอนรสเผ็ดจาก Mr.K กิมจิ บอกเลยสูตรนี้เผ็ดแซ่บอร่อยมาก ซองนี้เลยครับ เซตจาจังมยอนรสเผ็ดสูตรใหม่จาก Mr.K กิมจิ ภายในซองนะครับก็จะมีเส้นจาจัง หัวไชเท้าดองเหลืองและน้ำซอสจาจังรสเผ็ดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำเส้นจาจังของเรามาต้มให้สุกเลยครับ ปล่อยให้เส้นเขาสุกลอยขึ้นมาเองนะครับ จะใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เส้นสุกลอยขึ้นมาแล้วนะครับนำเส้นไปลงจานรอจัดเสิร์ฟเลยครับ และเดี๋ยวเราไปทำน้ำซอสจาจังมยอนรสเผ็ดกันเลยครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย และตามด้วยหอมใหญ่หั่นเต๋าห้าสิบกรัมนะครับ และตามด้วยหมูสับห้าสิบกรัมนะครับ ผัดหมูกับหอมใหญ่ของเราให้สุกเข้ากันเลยครับ หอมใหญ่กับหมูสุกแล้วนะครับ ให้เราใส่แครอทกับมันฝรั่งหั่นเต๋าลงไปเลยครับ อย่างละห้าสิบกรัมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แล้วให้เราผัดต่อจนทุกอย่างสุกดีเลยนะครับ ผัดเครื่องทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราใส่น้ำซอสจาจังรสเผ็ดลงไปเลยครับ ใส่ลงไปหมดทั้งถุงเลยนะครับ แล้วให้เราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดให้น้ำซอสของเราเดือดเลยนะครับ เสร็จแล้วปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับ หอมกลิ่นน้ำซอสมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จาจังมยอนจาก Mr.K กิมจิ สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ ครัวสนามการันตีเลยครับว่าอร่อย เส้นจะมีความเหนียวนุ่ม น้ำซอสจะได้ความเผ็ดเข้มข้นบอกเลยว่าอร่อยมากๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจเซตจาจังมยอนรสเผ็ดสูตรใหม่อร่อยกว่าเดิมจาก Mr.K กิมจินะครับ สามารถจิ้มได้เลยครับที่ตะกร้าเหลือง เพื่อนๆสายแนวเกาหลีต้องลองครับ อร่อยถูกปากแน่นอน วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้